ยาวไปเลยยาวไปเลย เจอสถานที่แบบนี้นะครับข้าวตั้งแบบนี้ขนาดนี้งานหมูเลย ไอตัวนั้นหนีบข้าวขึ้นมา ใกล้จะเสร็จแล้วครับบิ้งแรกครับ หลังจากที่ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากญี่ปุ่น ฮะ นั่นแหละนั่นแหละ ทุกท่านครับสวัสดีทางพัดผลคนรากหญ้าครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถเกี่ยวข้าวคูโบต้ามือสองครับตัวนี้เข้ามาใหม่ๆสดๆนะครับลงมาเมื่อเช้านี้เองนะลงมาเมื่อเช้านี้เองตอนประมาณเจ็ดโมงเช้ามาถึงที่นี่นะครับผมก็เอามาเช็คระบบครับไม่ว่าจะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ อ่าถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ แล้วก็มาทดสอบ ที่นี่เลยนะครับนี่เป็นทดสอบ นะครับผมก็ เก็บ เขาเนี่ยเข้าเลย เข้ามุมนี้เลยเข้ามุมนี้เลยอ่า เข้ามุมเลย เดินหน้ามาเลย ยกนี่ขึ้นหน่อยนึงยกนี่ขึ้นหน่อย ยกนี่ขึ้นหน่อยอ่าไอ้น้อยนึง เอาพอไปไปเลย สูงหน่อยยกหน่อยขึ้นยกขึ้นหน่อยยกสูงหน่อย ยกขึ้นหน่อย อ่า มือใหม่นะครับนี่ก็มือใหม่นะแต่ว่าเคยขับรถใหญ่มาแล้ว ไม่เคยขับรถญี่ปุ่น อ๋อ พยายามพยายามชิดให้มากที่สุด พยายามชิดให้มากที่สุดเลย สูงหน่อยสูงหน่อยยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อยต่ำเกิน อ่ายกขึ้นอีกยกขึ้นอีกหน่อย อ่าประมาณนั่นแหละประมาณนั่นแหละ อ่าฮะงานแรกเลยฮะ ลงจากรถเมื่อเช้านี้งานแรกเลยเกี่ยวดีใช้ได้เลยฮะทุกคน ชิดขวาหน่อยชิดขวาหน่อยชิดขวาไม่หน่อย อ่าพยายามให้เหมือนน้อยพยายามให้เหลือมันเหลือน้อยที่สุดเออ เดี๋ยวมาตามเก็บที่หลัง เอาไปเลยยกไปเลยยาวไปเลย ยาวไปเลยยาวไปเลย ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อยเนาะ ยาวไปมันยาวไป อ่าฝีมือใช้ได้นะเด็กคนนี้ อยู่แค่มสองนะครับเนี่ยพนักงานขับรถโดดข้าวผมอยู่แค่มสองนะฮะ ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ เลยเลยเลย เกียร์สามเลย ฮะ
ไม่เดี๋ยวเขาเก็บ
เออ <laughs> ใจร้อนเว้ย อ่าไปให้มันยาวหน่อยยกยกตัวนั้นขึ้นหน่อย อ่าอ่าอ่า มันยาวไหม โหข้าวตั้งสวยเลย เฮ้ยเอาลงหน่อยเอาลงหน่อยเอาลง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  เอาลง เออเอาลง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  เอาลงเอาลงเองลงเองเออเอาลงเองเอาตัวนั้นลงเอง ค่อยๆปรับไปฮะคน เดี๋ยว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  เอาตัวนั้นลงเองเอาตัวนี้ลงเอง ลงเองลงเองเอ็ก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  ฮะ รู้ละอ่า ถ้าเราจะจะไปตัดเลือกเอาสูงสูงหน่อยนึงเออไปเลย เริ่มจะคล่องแล้วฮะลูกน้องเริ่มจะคล่องแล้ว เจอสถานที่แบบนี้นะครับข้าวตั้งแบบนี้ขนาดนี้งานหมูเลยนะครับนี่อย่างเงี้ยดินแห้งๆฮะแล้วก็ข้าวตั้งอย่างนี้นะสวยสุดยอด อันนี้เป็น ข้าวมะลินะครับ หนึ่งร้อยห้า อันนี้เป็นข้าวมะลิหนึ่งร้อยห้านะฮะ พันเก้าพันนี้เอามาจากบ้านผมเอง อันนี้ไม่ใช่นาของผมนะนาป้า โปโลนี่ก็เป็นตลาดนัดนะฮะเมื่อเช้าเนี่ย ผมตลาดนัดผมเอง ข้าวตั้งสวยดิ โอ้โหข้างๆนี้เดี๋ยวมาเก็บไล่เก็บเอาทีหลัง เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยมาใหม่ๆผมต้องมาปรับตัวนี้เรียบร้อยตัวนี้ปรับดีแล้ว ไอ้ตัวนั้นหนีบข้าวขึ้นมา สายพานก็เดินลำเลียงข้าวไปให้ตัวตีคอรวงตีข้างในตีข้างในนั้นนะครับ โอ้ป้าเขารอรถไม่มาทีฮะพอดีจังหวะพวกผมเฮ้ยเฮ้ยเขาจะเขาจะเขาจะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นระวังระวัง สูงสูงหน่อยหนึ่งข้างๆสูงสูงหน่อยหนึ่ง เออ เอ็กเอ็กเอ็ก ใส่มาใส่มาถอยหลังถอยหลังถอยหลังเอ็กเอ็กถอยหลังเก็บมาใหม่ เอาเลยเดินหน้าไปเลยเก็บพยายามเก็บให้หมด สูงนะตรงนี้มันเป็นคันนา เนี่ยมันต่ำนะตรงนั้น เออ ลงต่ำหน่อยหนึ่งต่ำหน่อยหนึ่ง เออไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวมาเก็บเอาที่หลัง เดี๋ยวเกี่ยวที่หลัง มาเลยมาเลย ระวังหินนะสูงสูงหน่อยระวังหินระวังหิน พอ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 หินก้อนเบ้อเร่อเลย เดินหน้ามาเออเดินหน้ามา อ่ะพอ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  ก้อนหินก้อนหินเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเกี่ยวเอา ก้อนหินก้อนเบ้อเร่อเลย สูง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  หิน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  พอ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  พอเดี๋ยวเกี่ยวเอาเดี๋ยวเกี่ยวเอา พอละพอละ เดี๋ยวโดนหิน นิดหน่อยนิดหน่อยเดี๋ยวเกี่ยวเอา เอ๊ะเสียงอะไรดัง ลูกปืนหรือเปล่า เอ๊ะเสียงอะไรมันดังเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฟังเสียงเสียงอะไรมันดัง ลูกปืนเหรอ ก็เสียงอย่างมันดัง เนี่ย ลูกปืนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเอาน้ำมันมาหยอดเบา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 เสียงก่อนนะ เบาเสียงก่อน เบาเบาเบาก่อน เบาก่อน มันเสียงดังอีดอีดอีดตรงไหนไม่รู้ ลูกปืนหรืออะไรหรือว่าดังเอาเดี๋ยวเอาน้ำมันมาหยอดไปเลยไปเก็บไปเลย ยาวไปเลยยาวไปเลย ยาวไปนู่นเลย เออพยายามพยายามมาชิดสุดเลยเออมาเลย เอาแค่ชนนะแค่พอดีพอดีนะอย่าให้ชนนะ พอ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  ชนแล้วจะหักอันตราย เก็บไปเลยถอยหลังเก็บไปเลย ใกล้จะเสร็จแล้วครับบิ้งแรกครับ หลังจากที่ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากญี่ปุ่นฮะ เป็นอุ้มหรือเป็นอย่างฮะ ฮัลโหลลุงว่าไง ฮะ สายพัน สายสายพานพุทธก่อน อ่ะ อ๋อมันตัน ตันข้างล่าง เออตันข้างล่าง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละดับเลย มันตัน ครับครับครับหลานรู้หลานลุงรู้ครับผม ครับ มาดูเม็ดข้าวว่า ข้าวสะอาดดีอะเอ๊ะ เนี่ย ข้าวสะอาดเลย แต่มันมัน เอ๊ะเดี๋ยวมันเป็นอะไรข้าว